กูทำไปทำไมวะ ฮะกูทำไปทำเหี้ยอะไรวะ สวัสดีผม ใครไว้เหี้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพื่อนๆครับและในวันนี้นะผมเราจะมาทำอะไรกันครับตากล้องครับผม ทำอะไรฮะ
กินครับ
หักเงินเดือนดีกว่าเหี้ยแม่งพูดกับกูอย่างเงี้ยหักเงินเดือนดีกว่า กูว่าแม่งไม่ได้เริ่มรายการสักทีอะ เอาละผมวันนี้นะเพื่อนๆนะครับดูพระอาทิตย์ครับผม พระอาทิตย์แม่งแยงตากูจริงๆวันนี้นะผมเพื่อนๆนะครับเราจะมากินขนมปังกันนะผมขนมปังอันนี้นะ ไอ้สัส แต่แน่นอนนะผมการกินขนมปังของพวกเรานะมันไม่ธรรมดาแน่นอนนะผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะมากินขนมปังเนี่ยมันกินกับอะไรก็อร่อยนะครับเราก็เลยจะมามีวัตถุดิบที่แบบว่าสามารถกินกับขนมปังได้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะผมมีแมวต้องมีโอนะครับผมไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับการกินขนมปังเลยนะครับแต่เราอยากรู้เหมือนกันนะครับว่ากินขนมปังกับมีแมวต้องมีโอไอ้เหี้ยโอ จะอร่อยไหมดูกันนี่นะผมมะม่วงสีเขียวแต่มะนาวก็มีใจให้คุณเพราะว่าคุณชอบมันแต่ว่ามันอะรักมึงเพราะว่ามึงอะ <laughs> มึงก็เพกกูหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยมึงให้กูพูดไปเรื่อยเลยว้าวแล้วก็นี่นะครับของที่น่าจะปกติแล้วก็ธรรมดามากที่สุดนะผมนั่นก็คือรีโดสรสดีแต่ถ้าคุณมีดีกรีคุณก็ไปแข่งกับมันเพราะว่าผมอะไม่ชอบไข่แต่ถ้าไข่อะเป็นผมผมก็อยากกินข้าวกับไข่ต้มมะม่วงงูหาวมะนาวอ่ะมันก็เหมือนอาการที่เรา มันไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับรสดีอะไรนี่ครับผม ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา ต่อไปนะผมยาพาราแคปนะผม พาราแคปนะ เนี่ยพาราแคป โหเหี้ยนี่แม่งเล่นกูจริงด้วย แม่งตบกูจริงด้วยไอ้เหี้ย เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการที่เรานั้นกินขนมปังมันก็เหมือนกับความรักอะตื่นเช้ามาก็ต้องกินมันความรักก็เช่นกันครับการที่เราได้ปอกขนมปังมันไม่ได้เริ่มสักทีไอ้ฟัด เอาละครับผมอย่างแรกนะครับผมแกะขนมปังมาก่อน ขยะเราจะไม่โยนทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมขนมปัง ไม่ต้องห่วงครับตากล้องมึงได้กินอย่างกูแน่ๆครับผมมีแมวต้องมีโอนะครับกินกับขนมปังนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะอร่อยไหมลองมาฉีกกันครับ อ๋อ เอาไปเลยไป อ่า ดูดิ ดูฮะ ไอ้ที่มันไม่รู้เลยเหรอว่าคนเขาถ่ายคลิปมันอยู่ขับรถผ่านหาโคตรพ่อโคตรแม่มึง นี่ฮะ ไม่แย่ครับมา
ชิมนะครับ
แค่นี้มันสไตล์ไทยมาก เอ๊ะตรงนี้ที่ชอบกินครับผม <laughs> ตรงนี้ชอบกินนะ
มันก็ไม่ได้แย่นะ
นี่ครับฮะแค่นี้พอฮะ เอาแล้วผมมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะผมนั่นคือกินมีโอกับอันนี้แต่กูไม่อยากกินเลยพูดตรงๆนะอ่ะฮะผมประมาณนี้นะฮะไม่ใช่หรอกตากล้องแม่งอยากได้อาหารแมวไปให้แมวอยากให้ผมซื้ออาหารแมวให้แมวมันกินแค่นั้นเองมันไม่มี มันไม่มีตังค์ซื้อไงโอ้ยเฮียดูนี่มาดูฮะมาดูฮะ ดูใกล้ๆครับผม เอาแล้วผมมาลองชงลองซิมลองสตรีมบิ้งสตรมบรองส เอาแล้วผมกินอย่างนี้เลยดีกว่ากินอย่างนี้ให้เห็นกันเลยนะเพื่อนๆฮะ ไม่ได้กินเลยอะเพื่อคุณผู้ชมอะกินไหมถามจริงมึงจะทำร้ายกูขนาดนั้นไหมเพื่อนๆกูน้ำตาไหลแล้วนะมันควรเป็นอย่างสุดท้ายอะกินมันอย่างสุดท้ายเถอะอันเนี้ยไม่ไหวว่ะน้ำตาไหลแล้วเนี่ย กินมันอย่างสุดท้ายดีกว่าเนี่ยผมแพ้ทางว่ะผมแพ้ทางอาหารแมว ไม่เคยเลี้ยงแมวฮะไม่เคยได้ดมกลิ่นอะไรมันเลยเคยเลี้ยงแต่หมาอาหารหมาเคยกินอยู่ไม่ไหวจริงๆ นี่ฮะมะม่วงหาวมะนาวโหมะนงปูงอะไรต่างๆอะไรก็ อืมเฮียนี่มันอร่อยกว่าเยอะเลยก็กินแต่มะม่วงพอกินแต่มะม่วงก็พอแล้วอะสรรหาอาหารเฮียอะไรไปกินอยู่นั่นเลยฟัดนะฮะ อันนี้น่าจะธรรมดามากครับเพื่อนๆก็แค่มะม่วงกับขนมปังนะฮะ มันธรรมดาไปบัวมันธรรมดาก็จริง เคี้ยวก่อนว่ะมันธรรมดาก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่มีใครเขากินกันหรอกไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเขากินหรอกมะม่วงกินขนมปังเนี่ยอันนี้ถือว่าเต็มสิบนะผมความแปลกเนี่ย <coughs> ห้าพอไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นไม่ได้ถือว่าแปลกไม่ได้ถือว่าโดดเด่นเป็นสง่าราศีกะลีปงอลังตังอะไรขนาดนั้นกูว่าไม่ได้เจอกันนานนี่กูพูดไปเรื่อยเลยนะแล้วผมรสดีนะผมต้นผัดแกงทอดนะผมเขาไม่ได้จ่ายหรอกแต่อยากพูดมีปัญหาอะไรปะล่ะ มีอะไรปะ มีอะไรปะ มีอะไรปะวะ มีอะไรปะ ไอ้รถไอ้รถคันนั้นมันมีอะไรกูปะ เฮ้ยดูการเตะดูการเตะ เฮ้ยยาวอ่อนนะ ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆแก่ไงวะรสดีนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าราคาถูกสุดละ เอาละผมรสดีนี่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะน่าจะอร่อยฮะกิน เค็มฮะ น่าจะไม่มีอะไรครับดูฮะดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆฮะ มึงขี้เกียจนะตากล้องมึงขี้เกียจนะ อืม เฮ้ยอันนี้มั่งได้ปะ อันนี้มั่งเป็นแบบ อาหารเช้าที่แบบเลิศหรู perfect อหรูหลังอลังการอ่ะแม่งกินแล้วแบบอืมเค็มปี กูว่าช่องเรามันเป็นช่องที่แบบถ่ายอะไรแล้วก็แพนไปทั่วใครก็จะขับรถผ่านใครอะไรก็แพนไปทั่วกันอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ที่ของเรานะ อันนี้อร่อยความแปลกเอาไปเลยสามเต็มสิบแต่ความอร่อยเอาไปเลย หนึ่งล้าน เต็มพันล้านสรุปมันก็ไม่มีสาระทีนะถ้าเสียงลมเข้าขออภัยนะครับผมดูบรรยากาศฮะเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆฮะ ต่อไปนะผมปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา กินกับขนมปังแล้วกูเห็นไอ้แค่นี้แล้วกูแบบกูไม่ไหวว่ะไอเนี่ย ไม่น่ามีอะไรมากมายครับปลากระป๋องน่าจะอร่อยเลยด้วยซ้ำนะครับแต่แต่อันเนี้ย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  ถามจริงเหรอวะใครเป็นคนคิดวะ ฝากถึงไอ้พวกงี่เง่าเต่าตุ่นนะที่เปิดกระป๋องไม่ได้กูว่ากูทุกคนทั้งโลกกระทืบไอ้เหี้ยพูดเนี่ยมันก็มีเยอะแยะไปนะผู้หญิงที่เขาไม่ค่อยจะมีแรงเปิดปลากระป๋องนะแต่อยากให้มันแบบรู้ไว้อะว่าแบบว่าบางทีผู้ชายอะเขาชอบผู้หญิงที่เปิดปลากระป๋องเป็นนะ เพราะมันทำให้รู้สึกว่าคุณดูแลเขาได้ถ้าเกิดคุณดูแลเขาได้มันก็หมายความว่าคุณอะ
มีลูกได้พอคุณมีลูกได้มันก็หมายความว่าคุณเป็นแฟนเขาแล้วพอคุณเป็นแฟนเขาอ่ะหมายความว่าคุณมีอนาคตแล้วพอคุณมีอนาคตอ่ะมันทำให้คุณไปลงโต้คุณอ่ะไปลงโต้มันทำให้คุณเซเบ้พอคุณเซเบ้ไปกูสปัตเตอร์เป็นกลมเซยาโตโกชิลาเซโมเกงานตาบุลเบกโกปฏิโดปิดาบูเกโกเซเมกูเลเบกา
นี่ฮะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันต้องเอาเนี่ยเทใส่นี่ไปเลย เทใส่ไปเลย เทใส่จานครับกินกับจานอร่อยฮะอ๋อ เอาไอ้สัส อ่า มีช้อนด้วยครับเพื่อนๆฮะมันเตรียมมาเรียนนะบอกว่าขนาดละ อันนี้อันนี้ธรรมดามากที่สุดในปัตตภีเลยนะในบรรดาทุกอันอ่ะเนี่ยกินไงเนี่ย กินกับรสดีอ่ะนี่เอารสดีใส่ด้วยเนี่ยโคตรอร่อยเนี่ย หืม อร่อย เฮ้ยไม่น่ากินข้าวน่ากินอันนี้แทนเนาะ มันได้เหมือนขนมปังก็เหมือนข้าวครับ กินได้ฮะพูดเลยกินได้ ลงคะแนนไม่เอาไม่เอาหรอกแม่งกินได้อ่ะมันกินได้อ่ะเอาไงวะ เฮีย มาฮะต่อไปครับผมยาพาราซอโลโลฟัสนะครับเป็นไดโนเสาร์ในยุคดึกดำบรรพ์นะครับผมที่เป็นเผ่าสองขานะครับที่มีหงอนไก่ออกมานะครับไม่ใช่หงอนนะครับมันคือเฮียอะไรก็ไม่รู้ก็พูดไปเรื่อยเลยใช่ครับต้องบดก่อนฮะ คลิปนี้มันมีสาระบ้างไหมกูอยากรู้อะคืออยากอยากคือที่ทำคลิปนี้นะผมผมไม่อยากให้เพื่อนๆแบบว่ามีอะไรที่กินอร่อยอร่อยบ้างที่ไม่ใช่พวกแบบแยมเนยหรือว่าแบบว่าอะไรมันกิน basic อย่างเงี้ยผมอยากให้เพื่อนๆได้แบบลองของใหม่ๆบ้างนะครับผมชีวิต
คนเราควรที่จะแบบเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆเสมอนะมันทำให้ชีวิตเราแบบมันไม่ใช่นะถ้าเราทำแต่เดิมๆอยู่ในกรอบเดิมๆเนี่ยผมมันเหมือนกับว่าเรานั้นอยู่ที่เดิมนะครับผมมันเหมือนกับว่าเรานั้นไม่มีความพัฒนาตัวเองเลยนะครับผมผมไม่อยากให้ว่าคนครับผมมีใครไหมครับเพื่อนเพื่อนผมพวกเราครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยอย่าไปสรรหาเลยครับ เอาวะเพื่อคุณผู้ชมมากินก็ได้ เพื่อเพื่อนๆและแฟนๆใครจะมาเป็นแฟนแฟน LAWPAPNUNG ไม่มีไม่ต้องบดหรอกใช้ฟันนี่แหละบด มีบ้างว่ารอแป๊บหนึ่งมี เอฟ ซี ไหมรอแป๊บหนึ่งกับเดลต้าโลใคร เอฟ ซี เยอะกัน มึงพูดได้นะแต่กล้องมึงพูดได้นะกูไม่ได้ว่ากูไม่กัดนะนี่นี่นี่เบิ่ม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  ดูดูเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อดูนี่ ไปม้วนไม่มีตัดนะไม่คัดชนด้วยเกณฑ์โชว์
นี่ครับ ขอเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้ว มันเยอะไม่กล้ากินเลยอ่ะเริ่มจากธรรมดาก่อนเฮ้ยแค่นี้ก่อน
มึงเอาอะไรมาพูดแล้วมันธรรมดาวะ ฟาด
เดี๋ยว เอาเม็ดหนึ่งแล้วกัน เอาสุด โอเคครับประมาณนี้นะครับ
ลองดูหน่อยครับ
ครับไส้ข้างในครับนี่นี่ไส้มัน
โอ้อะไรวะแค่อย่างแรกเองโอ้
ที่โคตรขมเลยไม่มีความอร่อยเลยเลยผมไม่เคยกินปลาป๋องอ่ะไม่รู้รสชาติเป็นไงเอาจริงผมไม่เคยกินปลาป๋องเลยทั้งในชีวิตนี้โอ้โหแม่งเที่ยวกูจะอ้วกไหมเนี่ยผมไม่เคยกินจริงนะเนี่ย
มันกินได้สุดแล้ว
ไม่ได้นะไม่ได้เลยครับอร่อยอาหารเช้าดีเอง
กูไม่ทันขาดคำ
ไม่ได้เลยครับ อร่อย
ได้ครับแต่ว่าผมไม่ชอบกินปลาป๋องมันอร่อยเลย
กูไม่ทันขาดคำ
ต่อไปครับมารสดีเราก็จะประหยัดหน่อยนะครับเพราะว่าขนมปังจะหมดแล้วนี่ครับรสดีรสดีนี่ครับรสดี ผงเน้นๆครับ มาครับกินครับ อันนี้ก็แปลกๆดีนะครับเพราะมันเค็มดีนะครับต่อไปนะครับมะม่วงผมเป็นคนที่ไม่กินมะม่วงเลยหรือว่าจะจะอ้วกแตกไหม โหเฮียกูไม่กล้ากินอ่ะกูไม่เคยกินมะม่วงเลยเพราะมะม่วงดองด้วยขอประมาณหนึ่ง ร้อยห้าแสนไลค์นะครับในการกินของผมเอาปะ ชีวิตนี้มีครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองกินหน่อยมาเลย อร่อยมากครับอร่อยจริงๆ
จะอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับก็คือมะม่วงเนี่ยนั่นมันน่าจะกินได้นะแต่ต้องไม่ใช่มะม่วงดองนะมะม่วงดองนี่ไม่เหมาะกับการกินขนมปังเลยฮะ
ใช่ มันจะกินได้ครับมันต้องเป็นมะม่วงดองห้ามมะม่วงดองเด็ดขาดครับอันต่อไปครับอย่างสุดท้ายอาหารแมวผมเลี้ยงแมวแต่ผมก็ไม่ได้เคยกินนะครับมาครับอย่างสุดท้ายนะครับอาหารแมวมีโอนะครับดูได้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเอออันนี้เรา
ดูฮะ ดูฮะจานอยู่นี่ฮะจานอยู่นี่ฮะเต็มเป็นวางตรงไม้อะผมโอ้โหสไตล์ไหนครับเนี่ย สไตล์ไหนฮะ
แปลกๆเลยนี่ครับ โอ้โห เชี่ยผมไม่กล้ากินเลย มาผมลองแล้วกันโอเคครับเราม้วนอย่างนี้มาลองกินดูอย่างนี้ดีกว่าได้กินง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าได้กินง่ายๆมา
สามสองหนึ่ง โอเคของจริงของ
อย่าหาแดกไอสัตว์อย่าหาแดกไก่เหี้ยนี่ควย
ว้าวว้าวว้าวอะไรกันทำไปทำเพื่ออะไรทำไปทำเพื่ออะไรเอาละนะเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าอาหารเช้าสดใหม่ของพวกคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อคุณได้ลองอะไรพวกนี้นะครับผม จริงก็อย่าไปลองเถอะของที่กินได้มากสุดนะครับผมก็คงจะเป็น ปลากูปังปลากูป๋องนะครับ อาหารประจำเด็กหอนะครับผมของสามัญประจำบ้านนะครับอร่อยกินได้กินกับข้าวไม่ต้องไปกินขนมปังจะกินไม่ได้นะครับมีโอแน่นอนอ่ะอาหารคนก็ไม่ใช่อยู่แล้ว แต่ภาษาสรรหาแต่อะไรก็ไม่รู้สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆครับขอบคุณมากนะชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ว